ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
ก่อนเข้าห้องเรียนวันนี้ เรามีคำถามชวนสงสัยไปฟังกันเลย
เราอยากรู้ว่าปลาดุกมีตัวเมียไหมคะเห็นมีหนวดทุกตัวเลยอะทุกคนช่วยตอบหน่อยนะ
เอาล่ะ เข้าโหมดจริงจังได้แล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนไหมครับ
ฮะนี่นายอะไรของนายเนี่ย
เอ้าเอ้าอะไรกันเนี่ยคุณครูทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอครับคุณครูบ้าไปแล้ว
วันนี้ครูจะให้ทุกคนไปเล่นเกม Fast Runner โอ้โหคุณครูครับวิ่งแล้วเหรอครับ ผมวิ่งทุกตอนเลยเนี่ยเหนื่อยนะครับเนี่ย
อ่า
แต่ฉันดีใจมากกว่าที่ฉันได้วิ่งฉันได้ลดความอ้วนอะไรของนายเนี่ยพิกแมนคุณสนับสนุนคุณครูเกินไปแล้วนะ
อ่าเป็นลมไปเลย
อะไรกันเนี่ยทุกคนงงไปหมดแล้ว เอาล่ะเราเจอกันที่สนามวิ่งเลยนะ นี่คือสนามวิ่งที่คุณครูได้ออกแบบมาใหม่พร้อมกันหรือเปล่า
โอ้ยก็ต้องพร้อมเลยครับ
นั่นก็คือมีขนมเค้กมีขนมที่นักเรียนทุกคนชอบทั้งนั้นเลยโอ้โหว้าวอยากกินชะมัดเลยอะใครถึงคนตรงนั้นก่อนจะได้วาร์ปลงไปในนั้นอะมีวาร์ปด้วยเหรอครับนั่นสิครับทำไมมีวาร์ปล่ะเอาล่ะคนแรกเจ้าซอมบี้ไปเลยไปผู้ทดลองแล้วคุณครูจะหัวเราะอะไรครับ
เนี่ย
ผมไปก็ได้ครับ
Mhm.
โอ้ย
พร้อมละฉันอยากจะวาร์ปเต็มที่แล้ว
ไปกินเค้กชิ้นแรกกันละกันกระโดดขึ้นไปเลยมันจะสูงขนาดนี้ฉันก็กระโดดได้
เอาทำไมพูดเงื่อนล่ะเอาก็ฉันอยากพูดเงื่อมีอะไรไหมโอ้หน้าคว่ำไปแล้วหนึ่งกินเค้กหน่อยแล้วกันเพื่อเพิ่มพลังว้าวพุ่งจรวดอะอะไรกันเนี่ยมันตึกเอาล่ะแต่เราก็ยังจะลุกขึ้นมาได้นะทุกคนเรามีพลังโอ้ยเออมีจริงๆแหละพลังอะกินพิซซ่าซะหน่อยดีกว่าเฮ้ยหิวอะทุกคนหิวเหมือนเราไหมอะเอาล่ะตอนนี้ก็พุ่งมาถึงมาถึงด่านสุดท้ายแล้วที่กำลังจะขึ้นไปวาร์ปฮะแต่มันไม่ใช่ที่วาร์ปมันคือชักโครกให้เราถ่ายอ่ะขอถ่ายก่อนละกัน Mission complete เอาล่ะเก่งมากซอมบี้คนต่อไปนะแล้วเกิน skeleton
โอ้ยก็ได้ครับโครงกระดูกอย่างผมอะสู้ตายอยู่แล้วไม่หวั่นแม้แต่เรื่องกินน่ะแต่ว่ามันจะกินแล้วไปเก็บตรงไหนก่อนซอสศรีราชาบ้านเรานี่อร่อยชะมัดเลย
ใช่เหรอฮะ skeleton
ใช่สิศรีราชาบ้านเราโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยหัวแดงไปหมดแล้วใครก็ได้เอาน้ำให้ฉันทีได้ไหมเนี่ยว้าวแต่มันสุดยอดไปเลยโหฉันติดจรวดเป็นไฟไปแล้วครับทุกคน
ตอนนี้เจ้า skeleton โอ้โหไปแล้วจ้ะขึ้นยานแม่ไปแล้วจ้ะทุกคนเฮ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วยังไงต่อนะฮะ skeleton
นี่นายจะพุ่งขึ้นยานแม่ไปเลยเหรอฮะ
โอ้
ใช่นะเซวิเทอร์ฮ่าฉันเท่ใช่ไหมล่ะสุดยอดไปเลย
โอ้ skeleton นายพุ่งเหลามาเลยเหรอเนี่ย หัวจุ่มไปเลยทุกคน เออ อาบน้ำชักโครกเอะ เอาละคนต่อไปของผมได้ไหมครับ เอาจะเป็นนายเลยเหรอโอ้นายก็ไปสิ อะไรกันเนี่ย Enderman เดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไป เอาละคนถัดไป ใครที่มั่นใจว่าจะไปเป็นคนถัดไปออกมาดูนี่ นายหรือเปล่าฮะพิกแมนผมแล้วครับบายไม่นะครับผมยังไม่อยากวิ่งตอนนี้ครับผมกินอิ่มมานายนี่เป็นข้ออ้างชัดๆแต่ก็ไม่ละนายต้องไปก็ได้ครับ โอ้มันเพิ่มก้นของฉันขึ้นมาเลยเหรอเนี่ยโอ้โห กินปุ๊บพุ่งปาดเลยทุกคนเอ้ย โอ้เกินที่ฉันกินไปชิ้นเดียวนี่มันมีพลังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทุกคนดูสิ อ๋อฉันกินดีไหมแต่ก็กินแหละมันน่ากินมากเลยอะทุกคนใครไม่ได้กินข้าวตอนนี้นะ โอ้ ต้องออกไปกินเลยแหละเพราะว่าอาหารตรงนี้มันน่ากินมากๆแล้วนี่ฉันจะยังไงเนี่ยโห มันทำไมต้องผายลมออกมาตลอดเวลา
อ่ามากินฉันไหมล่ะ
ให้ฉันกินเถอะเหรอฉันไม่อยากกินหรอกนะอ้าว อะไรของนายเนี่ยพิกแมนทำไมนายไม่ไปตรงนั้น mission ก็จะได้ complete ไง ฮะ โอ้ยผมโดนจ้อมจ้อม <laughs> ผิดแล้วผมโดนส้อมจิ้มครับคุณครูโอ้คงจะเจ็บมากเลยสินะเดี๋ยวครูออกให้อ้าว อะไรกันเนี่ย <laughs> ตลกชะมัดโอ้ผมเป็นแผลที่ก้นเลยครับเอาหน่าเดี๋ยวก็หายเอาละสลามคนต่อคนต่อไปคนต่อไปเนยแล้วกันนะอ่ะวันนี้ผู้ผิดผู้ถูกทุกคนอย่าว่ากันล่ะ โหสลามชิลมากเลยทุกคนดูสิ ฉันต้องกระโดด แต่ว่าคือเวลากินอะไรเข้าไปนี่ฉันต้องผายลมตลอดเลยเหรอเนี่ยไม่ได้สินี่ฉันต้องพบปะกับอะไรบ้างเนี่ยฮะเจ้าอือโอ้โหมาทักทายกันขนาดนี้เลยเหรอโอ้ฉันต้องกินแบบอ้อยท้องเสียฮะอืมสลามทำไมนายต้องไปกินอึด้วยเนี่ยมันใช่เรื่องหรือเปล่า เฮ้ย เอาละตอนนี้ผมก็ตัวโตตัวใหญ่ขึ้นมากเลยครับ ฮะชักโครกเรียกผมเหรอครับได้สิเดี๋ยวฉันจะไปหานะชักโครกเพื่อนรักโอ้โหเพื่อนรักเลยเหรอ ฮะแต่เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยไม่นะฉันจะตกลงไปเหรอเนี่ย อ้าว อะไรกันเนี่ยว่าไม่อยู่นี่เฉย เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยสลามเอาละคนถัดไป
Loser.
นั่นก็คือเจ้าแล้วกัน Enderman ฮะถึงตาผมแล้วเหรอครับก็ได้ครับมันก็ต้องถึงสักวันแหละเนาะ ฉันละไม่อยากจะกินเลย กินไปแล้วมันขยายแบบนี้ทุกคนดูสิตัวฉันมันขยายแบบนี้มันน่าเกลียดชะมัดส่วนสูงของเอวฉันหายไปหมดแล้วอะอะไรกันเนี่ยแต่กินแล้วมันก็หยุดไม่ได้ ใครเป็นแบบนี้บ้างกินแล้วหยุดไม่ได้ต้องกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆจนตัวบวมไปหมดแล้ว เฮ้ยหุ่นฉันหุ่นฉันเป็นหุ่นหมีไปแล้วทุกคน แต่มันก็น่ารักดีนะ Enderman น่ารักบ้าเลยล่ะฉันอยากจะไปถ่ายจะแย่อยู่แล้วนี่ถึง mission สุดท้ายหรือยังโอ้ชักโครกเรียกฉันแล้วชักโครกเป็นรักขอน้ำอื่นหน่อยนะ เออเออ เรียบร้อยโอ้โห ฉันบินกลับมาอย่างภาคภูมิใจแต่ว่าแต่ว่าทันใดนั้นเองฮะอะไรกันเนี่ยโอ้ น่าสงสารชิมัด Enderman เอาละวิเตอร์นายคนสุดท้ายโอ้ยผมละครับคนสุดท้ายของทุกครั้งเลยครับผมเนี่ยผมจะทำให้ทุกคนประทับใจนะครับก็คือต้องใส่แว่นเท่ๆแบบนี้ก่อนครับโอ้โหเรื่องร่นร่องร่น <laughs> เรื่องล่องหนนี่ผมถนัดเลยครับผมแทบจะไม่ต้องกินอะไรสักอย่างเดียวแต่ก็เอิมอยากกินอยู่นะน้ำยาใหญ่อะ ว่าแต่ว่าแต่มันไม่ใช่ชักโครกครับคุณครูมันคือน้ำอมฤตหรือเปล่า โหสีฟ้าซะด้วยแล้วฉันต้องยังไงเนี่ยฉันต้องไปแช่อ่างหรอมันคืออ่าง เออถ้าฉันไปแช่แล้วใครจะมานวดให้ฉันเนี่ย
Oh my god.
เอา ละเอ้ยวันนี้ก็ จบแค่นี้ดีกว่า ทุกคนค่ะคลิปวิดีโอวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเนาะใครที่อกหักบ้างมาเอาคำคมนี้ไปเลย ถ้าเธอชอบเขาเชิญไปเฝ้าอุทยานเลยจ้า พามพามเออ <laughs> เอาล่ะไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะไปละบ๊ายบาย